คือพวกแกเป็น คือเหมือนแก๊งทรานส์ฟอร์เมอร์อ่ะโอ้โหเสียงแต่ละคน
ไปเลยครับพี่ ไปเลยครับพี่
เออตามใจพวกแกเถอะเออพวกแกพูดกันนะแกพูดไปเถอะ
ผมเล่นด้วยครับพี่
เลยครับ
แกเล่นกันไหม
หวาน
หา ขออีกรอบ เออก็ก็โอ้ยมีมึงเลิก บ้าจี้บ้าตามเข้าไปก่อน
งั้นมึงต้องเจอเสียงเอเลี่ยน
พี่มอนพร้อมยังพี่มอน
<laughs> เอาเป็นเสียงเอเลี่ยนแล้วกัน
จูน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยากมีแฟนด้วย
เดี๋ยวหาโหลด auto-tune มาใส่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเวทป่า
กดให้ทันนะ
ได้โอเคครับเดี๋ยวกดให้ทันครับ
โอ้อีลอเรียวมินสู้ไปเถอะไม่สู้แหละ
เออไม่ได้เก่งหรอก
โกทำไม
เอา
กูแข็งกูกูแล้วเหลียว
เชี่ยอะไร เบื่อ เป็นเบื่อแล้วต่างโลก
ไป
อ้าวได้เฟิร์สอีกอ่ะน้องพี่ได้รถสูงมาก่อนน้องครับ
อะไรนะพี่พูดอะไรวะ
เอ้า
มึงอะพูดอะไรอีมิน
ได้เฟิร์สบัตรครับ
เมื่อกี้จะแย่งบัตรผมเหรอพี่โอ้โห
ไหนหัวเรียนดู
อีมินสตาร์ทมันดี
ตีเอาซะแบบเกือบเกือบแตกตีเนาะตีเหมือน
ไม่ให้เร็วกว่านี้
เขาตอดนิดหน่อยเท่านั้นแหละ
มันอย่าอีมินโซะมัน
เร็วกว่านี้
ที่มันอย่ามันให้มันมากมึงเป็นแค่เมดเออมึงเป็นแค่เมด แล้วเออแล้วพี่อะไร
ใครมาวางอะไรเต็มไปหมดแล้ววะเนี่ย
อืมจะกินมาแทบจะดูไม่ออกเลยเนาะ
ทีมกูปะเนี่ย
เออมันเป็นสีแดง เลยวัยรุ่น
โซะ
มาดิมาดิ
โอ้ย
คุกกี้
ข้างบนไหวใช่ไหมข้างบนไหวโอเคสู้ๆนะ เอาคือด่าเลยสิ จะให้ช่วยมาข้างบนช่วยกดหนึ่งช่วยกดหนึ่ง
เวทป่าเลย
เลยเดี๋ยวไปตุยมันกัน
เวทป่าแม่งหมดเลยไม่เว้นของใครทั้งนั้น
ฟ้าฟ้าจะหายไปแล้วนะหายไปแล้ว
ไม่เป็นไรจะเอาของเขาแล้วอ่ะ
เราเลี้ยวอยู่กลางนะ
อ่า
ระวังนะเราเลี้ยวเราเลี้ยว
คุกกี้
ว้ามาเตะกูเป็นกระต่ายน้อย
อุ้ย skill ไม่โดนอีห่าโอ้โอ้โอ้มันโซกูแล้วอีมินมันโซกูแล้ว
ก็หนีสิครับรออะไร
ไม่แน่ใจมันอยู่ตรงไหน
โอ้อีมินมันจะโซกูอีมินอีมินมันจะโซกูอีมินมันจะโซกูอีมิน
เลือดละน้อยครับผมสู้ไม่ได้ครับตอนนี้
ไม่เกี่ มันมีอะไรนี่หว่า
พอพูดให้ช่วยด้วยก็คือช่วยไม่ถูกอะนะ มึงเสี่ยงหมดแล้วเนี่ย
รุ่นเพชรซีกับเจเวซี
มันหาวมันหาวมันหาว มันหาวมันหาวมันหาว
กำลังไปกำลัง
ว้าวไปอยู่ Help me please อ่ะ
สู้เจ็บหนัก
อะไรจับตัวหรือยัง
อาจจะให้กดอี
ว่ายังไงจ้าว่ายังไงทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับพี่
อีก็อี
เจ็บ
เกือบตายน่ะ
แตก เงินดอกเกือบแตก ติ๊บอะ
เราจะแตกเลยเหรอ
กัน
จริงโอ้โหเวอร์เกินแตกเลยเหรอ
เฮ้ยความเฮ้ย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 ก่อน
ของยังไม่เกิดอย่าพึ่ง ตะเลิดนะพี่น้อง
เนี่ยอะไร
แต่เถอะ
ไม่รู้
โดน
วัยรุ่นเพชรซีเฮ้ย
บ้าไอ้นี่
เห็นแล้วหมั่นไส้
บ้าไอ้นี่เดี๋ยวก็ทุบแม่งซะเลย
เราเลี้ยวอยู่กลางนะ
ติ้วเลย ไม่ได้ก็คุย
ดูเหมือนกูจะสู้วัยรุ่นทำทรงยากนิดนึง
โอ้โห เหี้ยเราเรียกตัวเขาคนแม่เลย
ป้อมแล้วได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
เราเรียกไปกลาง
งานอย่างเดียว
ทุบแต่ทีเป็นพันแล้วมึง
ถึงจะเอาเรื่อง มันมา มันมา
ก็หนีหนีไม่อยู่แล้ว
ปุ้ม ทุบป้อมเลย
ระวังนะเราเลี้ยวขึ้นบนแล้วนะขึ้นบนไปสองสามตัว
เอ้ยรุ่นทำทรงเจ้ากูเฮ้ย
เอาสองตัวตัว
รุ่นทำทรงทำกูรุ่นทำทรงจะเอากู มันจะเอากู
โอ้ย
ไหนไม่รู้ทำทรงอยู่ไหน
ที่ไหน
เฮ้ยอะไรมันไหลมันไหล
เฮ้ยเกือบตายนิดเดียวเองแม่งเอ้ย
คุณแม่นำมังกรปะ
อ่ะฮะอ่ะฮะทำอะไรอ่ะฮะ อือ แต่ตูยิงว่าวไปครับลูกหนึ่ง
เดี๋ยวช่วยฉันด้วย
เอา
อ้ายช่วยไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวตอนที่มาเราเรียกมา
อะไรมาดิครับมาดิครับมาดิครับ อ้าวไม่ตายเฉยเลย ไอ้เดียวเอง โอ้
ไม่แล้ว
เราบาฟ้าไปอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันแรงมันแรง อ่าตาย กูมาแล้ว Nope. เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยพวกกันตัว
ตูม ว้ากูสู้ตายสู้ตาย ยอมแพ้เลย เฮ้ยเล่นใหม่เว้ยเล่นใหม่
ต้องตีป้อมกูหรอก
เฮ้ยเอาไม่เอาไม่ เอาไม่เอาไม่ แหมเล่นต่อก็ไม่ได้นะพวกเองอ่ะวัดทบเอ้ย
เอ้ยอยากเลยแม่งเลย อยากเลยแล้วไม่ได้เล่นนานมาก
เอาตัวอะไรนะ เอาตัวนี้ละกัน
Rivers and mountains dance beneath my brush.
ใช้ตัวนี้เลยไม่เอาตามใครเท่านั้นเอาที่เขาแนะนำเท่านั้น
No. No. Not what I want.
รอมังกรดีกว่ารอมังกรดีกว่า ตาย จะลาบสักหน่อยก็ไม่ได้ไม่ไง
Others must be creating art under
อุ้ย เฮ้ยเวทป่าเลย โอ้โหว้าวอีก เอ้ยมันกำลังจะมากำลังจะมา ถอย โอเมนมาโอเมนมา เฮ้ย
เฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
น่าจะ
เฮ้ย มันอยู่มันอยู่มันอยู่
เด็กเขาน่าจะหัวร้อนจะจัดเลย มันรุมต่อยอย่างเดียว
เฮ้ยตายซะ
เมื่อกี้อันตีเลย เกิดได้อีกนะ
These are fine paints.
เฮ้ย
ว้า ดันเลยดันเลย
เด็กเขาน่าจะหัวร้อน ทำเหี้ยอะไรก็โดนมัน
อีดอกทำเหี้ยอะไรฮะ
เราจะใช้ฟรีเรามันไม่ใช่นะเว้ย
มันหนีแล้ว หืม ว่าไงจ๊ะ แตกแล้วป้อมแตกแล้ว อันติมาแล้ว ว้าตาย มั่วเลยทำเหี้ยอะไรเนี่ยเล่นมั่วเลย
อืม
อืม
ตายเรื่อยเลย
โอเมน
เฮ้ยตายหมดคือมันดันได้อย่างเดียวเลยนะ
ตาย
ตัด เดี๋ยว ตาย ว่ากัน
เอ้ยอ่ะ อะไรวะของจะเต็มก็ไม่เต็ม ของเกือบเต็มก็สู้ไม่ได้ ใครจะบอกให้แกตายอย่างทรมาน ที่แต่ข้าต้องเอาคิวซะก่อนข้าไม่มีคิวเลย
เดี๋ยวเขาเข้าไป
เฮ้ยโอ้ยเฮีย กวนตีสามครั้งมันกว่าจะไปให้ ไม่ตือเลยมันไม่ตือเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ยล้างรอด
ตายซะให้หมดพวกแก
Illustrated.
กูมาหาแล้วถอยเลย ข้าจะให้พวกเจ้าตายอย่างทรมาน
Now, the others must be creating art on
ของจะเต็ม ง่าย ทำเหี้ยอะไรใครไม่ได้เลยเหี้ยแต่เอาแต่เอา เฮ้ยมาไล่น้อง
ผมเป็นฝั่งนู้นเขาเล่นล็อกแบบบ่อยๆอ่ะบอกเลย จะสนุก
มาแล้วอันติมาเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบครับป่า เป็นคนเปิดก่อนแต่ตายก่อนเฮีย มีแต่เปิดก่อนได้เปรียบอันนี้เปิดก่อนตายก่อน ตายหมดเลย
แม่ง
เฮ้ย อีนี่มันจะหนีอีนี่มันจะหนี ตาย อือหือ ข้าจะให้พวกแกตายอย่างทรมาน เออต้องไปแล้วให้มันตายอย่างทรมาน ดูมวยดีกว่าดูมวยดีกว่าโอ้ตายแล้ว ปั๊บปุ๊บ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 ปั๊บ ตาย ตายแล้ว เออมึงรีบจบไปทำไม เออนั่นน่ะข้ามทิ้งซะ ไม่มาใส่เออเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแตกครับ <laughs> ตีไม่ตายถึกจัดเลย โอเคคนดูจบแล้วนะ เป็นเกมสนุกสนุกใครไม่สนุกเรื่องของแกนะจ๊ะบ๊ายบาย